สิบสี่ กันยายน หกแปด พายเน็ตเวิร์กได้จัดการประชุมพันธมิตรผู้ประกอบการค้าแห่งประเทศไทย ณ โรงแรมเซ็นทรัลไลฟ์ ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ ได้มีสมาชิก พี ไอ Network มาร่วมงานกันอย่างมากมาย และมีการออกบูธใช้จ่ายซื้อขายกันด้วยเหรียญ พี ไอ จ่ายด้วยเหรียญ พี ไอ ได้ไหม
จ่ายได้ค่ะ
อันนี้พายร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ท่านประธาน ท่านทูต จี ซี วี ประเทศไทย ท่านทูตด้านการศึกษา ท่านทูตด้านระบบนิเวศนะครับ แล้วก็ สมาชิกพายประเทศไทยของเราทุกคนนะครับ ขอเสียงปรบมือเลยครับ
โดยมีนายภูพานทองชัยชมพู ทูตพัฒนา จี วี ซี ระบบนิเวศ และนางสาวรุ่งอรุณมณีโชติหัวหน้าทูต จี วี ซี ประเทศไทย กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้
ขอขอบพระคุณท่านประธานที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในการจัดงานประชุมพันธมิตร ประกอบการแห่งประเทศไทยในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เสริมสร้างความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการจากทั่วประเทศ ได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดประสบการณ์ และสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่แข็งแกร่ง เพื่อ ยกระดับศักยภาพในการแข่งขันทั้งในประเทศ และระดับสากล เพื่อให้ผู้ค้าทราบถึงการค้าขายที่จะมีการใช้จ่ายเงินดิจิทัลแทนเงินเฟียตและเป็นทางเลือกหนึ่งของผู้ประกอบการ ที่จะเพิ่มยอดขายสินค้าโดยการชำระเป็นเงินดิจิตอลไทย ซึ่งทำให้เกิดงานวันนี้เพื่อขยายระบบนิเวศเกี่ยวกับผู้ประกอบการค้าและเพื่อจัดตั้ง Merchant Alliance Conference ในประเทศไทย ขอให้ทุกท่าน ตบมือขอขอบคุณท่านประธานด้วยค่ะ
และได้เชิญดอกเตอร์โภคิน พลกุล เป็นประธานในการกล่าวเปิดงานในครั้งนี้
ขอสวัสดีพวกเราทุกคนนะครับที่มาร่วมในวันนี้ ความจริงเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีเนี่ยผมเคยได้รับเชิญไปพูดแต่เรื่องของบิตคอยน์เมื่อน่าจะมากกว่า สิบสองถึงสิบห้า ปีที่แล้ว สมัยนั้นยังราคาบิตคอยน์ยังหลักหมื่นอยู่เลย ไม่ใช่อย่างหลักแสนในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ในเรื่องความเป็นจริงคือคริปโตเนี่ยมันใช้แทนเงิน fiat คือเงินเงินจริงๆเนี่ยได้หรือไม่ และสุดท้ายก็คือว่า ความน่าเชื่อถือและความยอมรับเนี่ย มันจะสร้างขึ้นได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พวกเรามาวันนี้คือเหรียญพายเนี่ย มันเป็นไปได้แค่ไหนที่จะเกิดความน่าเชื่อถือความยอมรับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรจนกระทั่ง มันไม่ได้กลายเป็นตัวแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ แต่เป็นกลายเป็นการซื้อเพื่อเก็งกำไรนี่เป็นต้น ซึ่งคนจะเสียหายมากคือคนยากจนทั้งหลาย เพราะว่าเราเทคโนโลยีก็สู้เขาไม่ได้ เงินทุนก็น้อยกว่า การติดตามข้อมูลข่าวสารก็สู้ไม่ได้ แล้วยิ่งมันเป็น global นึกภาพออกไหมครับ มันไม่ได้ข้อมูลข่าวสารเฉพาะประเทศไทยนะ มันทั้งโลก แล้วก็มาดูแลซิว่าเงินดิจิทัลเนี่ยจะทำให้แพร่หลายในหมู่พี่น้องประชาชนระดับรากหญ้าได้อย่างไร เพราะเขาจะสะดวกเขาจะสบายเขาจะอะไรต่างๆมากมาย แล้วมาผนวกกับ เขาเรียกอะไร สินเชื่อที่เราให้ เครดิตที่เราให้ไป เราเขาอาจจะไปใช้เป็นเงิน fiat ก็ได้ ไปใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้ ถูกไหมครับ เพราะเราไม่ได้พิมพ์เงินเพิ่มนะ แต่เงินหมื่นบาทคน หมื่นบาทที่คุณได้ไปคุณไปใช้เป็นคริปโตซะ แล้วคุณก็แลกกลับไปกลับมาเราไม่ได้พิมพ์อะไรเงินเพิ่มแต่มันเพิ่มความสะดวกในการทำมาหากินในการใช้ชีวิตทุกอย่างเลยผมเชื่อว่าถ้าเราทำอย่างนี้ร่วมกันได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์มหาศาลสุดท้ายก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับว่าเราต้องสู้แล้วเทคโนโลยีอะไรใหม่มาแล้วก็พยายามแก้ปัญหาเดิมให้ดีขึ้นให้มีระบบที่มันปลอดภัยมากขึ้น ปกป้องพวกคุณได้ดีขึ้นอย่าปฏิเสธมัน แต่ต้องมีสติและต้องหาความรู้ให้ทันกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาซึ่งจะช่วยได้คือ community ของพวกเราซึ่งต้องมีคนที่มีความรู้มาคอยบอกคอยเตือนคอยเดินไปด้วยกันอย่างเป็นระบบแล้วถ้ามันเป็นทั้งโลกได้มันจะเป็นพลังมหาศาล ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์จากที่ผมบรรยายนะครับขอบคุณมากครับ
ปรบมือให้ท่านอาจารย์โภคินหน่อยครับเรียนท่านอาจารย์โภคินยืนอยู่บนเวทีสักครู่ครับ
ก็ก็ได้ความรู้มากมายค่ะ ได้รู้เกี่ยวกับว่าระบบการเมืองของไอ้ระบบการเงินของเราเนี่ยจะเปลี่ยน คือ ถ้า เราไม่เปลี่ยนแต่โลกเขาก็เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นระบบ ดิจิตอล
ให้ความรู้แล้วก็มีความรู้สึกว่า อบอุ่นทั่วประเทศ แล้วก็หวังว่าประเทศไทยเนี่ยคงจะขึ้นตลอดไป
และมีอาจารย์วันธนา อินแจ้ง ประธาน จี วี ซี ภาคกลาง
เงินพายเป็นเงินดิจิตอลที่จะแทนที่เงิน fiat ในอนาคตนะคะ ในส่วนเนี้ย เราได้มาอย่างไรมีคนถามดิฉันเหมือนกันว่า พายเนี่ยขุดได้ยังไงเหมือนบิตคอยน์ไหมมันแตกต่างกันค่ะเพราะพายเนี่ยใช้ขุดในมือถือของเราโดยเราไม่เสียเงินสักบาทหนึ่งนะคะในอนาคตจะใช้พายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่บางสินค้าที่ไม่ได้ลงทุนก็มีสมาชิกหลายท่านสแกนพายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะในส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยนะคะถ้าอยากทราบนะคะติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หก สอง เก้า สาม ดิฉันวันธนาอินแจ้งนะคะเป็น จี ซี วี ประจำภาคกลางดูแล ยี่สิบ จังหวัดนะคะที่จัดงานในครั้งนี้ค่ะนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกของ พี ไอ Network Thailand เราจะก้าวไปด้วยกันสู่อนาคตที่แข็งแรงด้วย Pi Network Thailand